นี่ครับทีมงานเราก็ไว้จากกันครับ สี่ห้าคนรวมกันก็อายุก็น่าจะประมาณ สองร้อยกว่าครับ ยังไม่ยังไม่ถึงสามร้อยก็ยังดีครับ
ว้าว
เนี่ยทำงานแข็งแกร่งครับไม่แข็งอยู่อย่างเดียวครับ
อ่าอ่อนหมด
เออ แต่เรื่องงานนี่แข็งแกร่ง เรื่องเหล้าเรื่องเบียร์ก็สู้ไม่ถอยครับ โอเคนะครับสนใจติดต่อเพจมะปรางค้าไม้ครับ สิบสามมีนา หกหกครับตัดอีกแล้วครับไม้สัก ตอนนี้เราจาก ชานุมานตอนนี้มาตัดที่อำเภอโพนพิสัยครับ โพนพิสัยนี่เป็นแหล่งบั้งไฟพญานาคครับจังหวัดหนองคายครับผม แปลงนี้มีสิบสามต้นครับ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสิบ ไม้แก่ฮะ สี่สิบปีแล้ว สี่สิบห้าสิบเจ้าของก็บอก ไม้สักสวยๆครับนี่ครับ ยาวก็หกเจ็ดเมตรนะครับ นี่ครับ กำลังล้มล้มได้สองต้นครับ ล้มได้สองต้นเลยทีมงานนะชายฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยครับนะครับ ตันตันไม่มีแก่นอยู่ใบฮะ
ว้าว
นี่ครับ ไม่มีแก่นอยู่ใบ สวยๆครับนี่ครับติดตัดไปแล้วต้นที่หนึ่งครับนี่ หน้าสิบหน้าสิบสองครับนี่ครับ นี่ไม่มีแก่นอยู่ใบครับไปสักสวยๆสนใจก็ติดต่อเพจมะปรางค้าไม้ครับ สวยๆครับนี่ครับทีมงานเราก็ไว้จากกันครับ สี่ห้าคนรวมกันก็อายุก็น่าจะประมาณ สองร้อยกว่าครับ ยังไม่ยังไม่ถึงสามร้อยก็ยังดีครับ เนี่ยทำงานแข็งแกร่งครับไม่แข็งอยู่อย่างเดียวครับ
อ่าอ่อนหมด
เออ แต่เรื่องงานนี่แข็งแกร่งครับ เรื่องเหล้าเรื่องเบียร์ก็สู้ไม่ถอยครับ โอเคนะครับสนใจติดต่อเพจมะปรางค้าไม้ครับสวัสดีครับผม